สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้3คู่เนี่ยเป็นบอลถ้วยล้วนๆเลยในยุโรปนะครับดูคู่แรกไปที่เวลา2ทุ่มตรงไปดูเดนมาร์กครับรอบ8ทีมสุดท้ายเลกที่2นะครับไปดูวีบอกครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอัลบอกดูคู่ที่จะเล่นเกมแรกกันเนี่ยเป็นอัลบอกเอาชนะ2-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับวีบอกชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะบรอนบี้มา3-0ครับส่วนทางอัลบอกชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับเอาชนะฮอร์เซนมา4-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้วีบอกเนี่ยตรงกลางจะมีทางครินลีมันส์นะครับส่วนทางด้านหน้าเป้าจะเป็นทางอารัสนายัตต้าครับส่วนทางอัลบอกจะมีอลันซูซ่าครับเป็น playmaker ครับหน้าเป้าจะเป็นทางลูกาพริปครับก็ต้องบอกว่าวีบอกเป็นรอง2สกอร์คือว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่างานหนักแน่ๆนะครับแล้วก็ในลีกพวกเขากำลังอยู่ในช่วง อยู่ในโซนลุ้นแชมป์ด้วยวันนี้มีโอกาสที่จะทิ้งเกมนี้สูงเพราะตามอยู่ค่อนข้างห่างนะครับส่วนทางอัลบอกนะครับกลุ่มชะตากรรมอยู่ในมือตัวเองนะครับคงมาเน้นเต็มที่แบบรัดกุมนะฮะในลีกไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้ววันนี้แรงจูงใจผมมองว่ามีสูงกว่าเจ้าบ้านครับผมมองว่าจะสู้ได้และสุดท้ายจะยันได้ด้วยสกอร์1-1ครับคู่ที่2เราไปที่รัสเซียครับกันเวลาเที่ยงคืนตรงไปดูคาสโนดาครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางรอสตอฟโดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกเกมล่าสุดเนี่ยเป็นคาสโนดาเอาชนะ4-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับคาสโนดาชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดยอดเยี่ยมเอาชนะคิมกี้มา6-0ครับส่วนทางรอสตอฟชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะตอร์ปิโดมอสโกมา2-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับคาสโนดาตรงนี้ตรงกลางจะมีทางบัชชี่นะฮะปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางคอนกอร์โดบาครับส่วนทางรอสตอฟจะมีทางอีกอร์โกเลนคอฟกับทางดิมิทรีโปลอสในแนวรุกครับเขาต้องบอกคาสโนดาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ธรรมดานะครับชนะมา3จาก4เกมหลังและแพ้เกมเดียวใน6เกมหลังนะครับและแถมเป็นเกมทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะเก่งนะฮะส่วนทางรอสตอฟร้อนแรงเหมือนกันครับชนะมา4เกมติดๆวันนี้มาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมแต่ว่าถ้ามองไปที่ head to head ต้องบอกรอสตอฟเป็นรองนะฮะเพราะมาที่นี่4เกมหลังสุดเอาชนะคาสโนดาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้คาสโนดาเล่นในบ้านดีครับผมมองว่าจะเบียดชนะได้ด้วยสกอร์2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ออสเตรียครับนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับวันนี้สโตร์มกราซครับในเวลา 1:30 นะครับจะเปิดบ้านเจอทาง LASK Linz ครับดูคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน1-1ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับสโตร์มกราซเจ้าบ้านนี่สุดยอดเลยนะครับชนะมา5เกมรวดครับเกมล่าสุดเอาชนะราปิดเวียนนามา3-1ครับส่วนทางลินส์เนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางออสเตรียเวียนนามา2-2ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับสโตร์มกราซเนี่ยวันนี้คู่หน้าจะเป็นทางอัลเบียนอาเยติกับทางเอมานูเอลอิมาก้านะครับส่วนทางลินส์จะมีทางซัสซ่าฮอวาร์ดกับทางมารินลูบิซิชครับเป็นตัวรุกนะครับเขาต้องบอกว่าสโตร์มกราซนะครับร้อนแรงสุดๆนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับ5เกมหลังสุด กดไป 14 ประตูต้องบอกว่าเกมรุกกำลังดุมากครับต้องมาเจอกับลินส์ที่แผ่วลงชัดเจนครับไม่ชนะใครมา 3 เกมติดๆแล้วก็เกมรับก็ดูรั่วๆดูเป็นจุดอ่อนเลยตอนนี้สำหรับทางลินส์ตอนนี้เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่คิดมากผมมองสมการค่อนข้างชัวร์ครับเล่นในบ้านด้วยน่าจะผ่านได้ด้วยสกอร์เอาชนะการลินส์2-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่เดนมาร์กครับรอบ 8 ทีมนะครับเลข2นะครับวีบอกครับจะเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับทางอัลบอก1-1นะครับส่วนคู่ที่ 2 ที่รัสเซียครับคาสโนดาจะเปิดบ้านเอาชนะลอสตอฟ2-1และคู่สุดท้ายครับออสเตรียครับรอบรองชนะเลิศครับสโตมกราดจะเปิดบ้านเอาชนะ LASK Linz 2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ